เรากเลยงปีจริงครับมเนสุดจริงครบจบในเดียวเกมบอลเกมโม่เกมหวยเกมซาร์โกนาครบจบในเดียวเลยพี่นะและที่สําคัญนะพี่นะใครเป็นคอเลกจนถึงวันสุดท้ายก็ไม่มีอันหนุนครับที่ผมปักหมุดไว้บาทเดียวก็ไม่เคยโกงเลยพี่นะเป็นไรที่เราปักหมุดไว้แอดไลน์ผกเพื่อนฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับบอกมาจากผู้สายเขาได้อุ่นใจแล้วมั่นใจสามถุลบไปเรื่อยๆเขาได้รับรู้มาจากทางเราแล้วพี่เนาะ ส่วนกิจกรรมเดือนมิถุนายนนี่ก็แจกไปเลยครับแก้วเก็บอุณหภูมิมูลค่า399บาทเพียงมียอดฝาดหนึ่ก้าสิบ้าทนะเพียงมียอดฝาดหนึอยสิบเก้าบาทแล้วในแก้วเก็บอุณหภูมิมูลค่าสองร้อยสิบเกาบาทมันคงจริงครบจบเลยที่เราปักหมุดไว้แอดไลน์เพื่อนก็เป็นความเมตตาจะเป็นเพื่อนที่สนับสนุนให้เรามีค่าใช้จ่ายกันทางการบงค่ามันก็โลชั่นหนาโลเปปเปลก์ไกลถ่ายอ๋อเนาะที่เป็นต้นจรรโตกับสก้าเพียงมียอดฝาดสองร้อยสิบเก้าบาทเพียวเท่นี้ เตยมตัวค้นลยตัวเป็นยอนลยในสกาชีได้แบบอเซนเดนมันมีกลิ่นเน่ารัาผมครับตรงนี้อันนี้แต่ที่เนี้ยมาแย่นดันเนี่ยเฮ้ยแล้วชอบรอยมีมงละเฮ้ยเขาไปชอบอมีตรงนี้อันนี้แ่ที่เนี้ยมาแย่นดันเนี่ยเอ้ยแล้วชอบรอยมีมงละเฮ้ยเขาไปชอบรอยนี่อะไรอันนี้จะอะไรเปลาเลเสียละเดี๋ยวคองดูข้างบน กวนมีไรพอมาจีแต่อ่อมาจีเม้แต่ไอ้เปียนชอบร้ายไปไม่มีหูเลยเม้แต่ไอ้เปียนชอบร้ายไปไม่มีหูหรอฉิดกวนมีอะไรดูอปอเนี่ยยัดเนี่ยไม่มีหูอ้าวอ้าวไม่ใช่หูละมันมีใครผ่านเดี๋ยวพี่โดเรมะเลยยัดเลย ဒီဖျက်လ yeah. ျ damn, ှောက်တာမဟုတ်တော့ရက်နေပြီစီနာမကြည့်ดิကျွန်တော်တို့ကလက်ညှိုးထိုးနေတာလေခုနကလက်ညှိုးထိုးနေတာလေကျွန်တော်တို့ခายย่ะနေပိုက်มันปိုက်ตาสดิอะนี่ก็สู้หลุล่ะโดดเอตริดานอเรเอ้ยปา หลามึงไม่บอกกูหรอทําพี่มันนี่หงออกมาเปล่าเลยดิกูเลยอํามาเลยอ่ะมันเลเตวีมันเลยเป็นไงความรู้สึกปล่อยเลยอติเสกก็ปล่อยเลยเตื้อเสี่ยวเปียเมวีคุณน่ะทุกมีในสกาล มาทิเสยม่าันพี่กสจันอะวตูเลป็นเลยได้มีอาทตย์เส็กับเนาะเสียอาทตยเสกับเอเอีว้นน่ยนตัดดีเนาอันนี้เลยตัดดิเขเออันนี้เลยจะนรลูบาเบนาะตูรนม้นี้ยิเนี่ยีเรตูเรวเย่อตอมาสมัดอ่ะบอเนาะติลวตอนดบอมันเป็นเสียงที่แบบขี้ขู่อ่ะบิดบิดอย่างเงี้ยคือรู้ตูดมึงเล็กอ่ะ สู้ตดกูไม่ได้นี่เข้าใจไหมกูตดทิศพวดพลาดพูดพลาดเฮ้ยมันจริงเสียงกรอบรูปเอ้ยเสียงอัลบั้มรูปอัลบั้มอัลบั้มหลายคนเข้าใจผิดว่าเราจะจบแล้วเรายังไม่จบครับเสียงอัลบั้มรูปเฮ้ยอัลบั้มรูป อ거โนงก็นาเลยเจอปิเศษตัวเนี่ยปะเนาะหน้าแลบู่แล้วเนี่ยปะเนาะปีออกมาเลยคือกันมาบีติบอสมมาสมุรสสมุรสผะโตโตสมะสัมพุทธัสสมุรสเอลปันเนี่ยตัวโค่งเลยเนาะไอ้เหี้ยเฮ้ยเอานี่ไงดอกไม้ปางอ่ะที่มาเนี่ยเฮ้ยคุณน่ะปางอาชีพมาตรึดอ่ะ

คิดผิดคิดถูกว่าสัตนสัละมามามีอยู่เไม่มีอะไรปมียนไล่เลยสดหรับขาามาไม่ี่บูเลยแต่กาต่เดี๋ยวนะพี่นะโค้น้อยแล้กูรีเลยกูอยากได้อย่างเดียวคือรูปที่มีสบายเสียงพูอยู่กูว่าตะบูต่ไม่รู้ใช่ไหมเอปูีียูเนี่ยไอ้จีอัปปานพุทธะตะปูนี่รู้ใช่ไหมต้องขอสองมือว่ะ นั่นแหละที่กล้องไก่เบื้องหลังน่ะละน่ะแผ่นนึงอ่ะไก่มีมาชื่อเฉยแหละเผชรชื่อเฉยนะบอกผมเลยบอกมาจากผู้สายของผมครับขอบคุณครับไอ้กองยีมินุไอ้โจมไปท่าเลยไอ้หน้าก็นี่น้อนี่พริ้นท์บาวอ่ะนี่มันพิมพ์ตั้วพิมพ์ละลงนี่มินุอนากัดนี่แหละมินุหน้ามาลายยัดนี่มินุไม่จอกปูวะโหจอกตีนบ้องหน้ามาแห่มาลงมาล่ะ ตุงนี่ตรูซาวจุเต็งเพี้ยนน่ะเป็ดไอ้ตูไอ้นี่มาเอยูยายูยาวุสองอป้านอย่างบ่เนาะไอ้ห่ากูตูช่านี่ล่ะตูตุ้ยเฉินนี่ล่ะเย้ที่มาชิดะผิดเส้นนี่บ่เนาะตูติเฉินน่ะบ่รู้ผิดเตะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลาะบิเดี๋ยวเราจะเอานอกมายัดนี่แหละเด้กูบ่นะถ้าเข้าซุ้ยเจอดีๆมันต้องเจอจริงๆที่ทําส่วนตุ้ยมาเว้ยผมไม่อยากจบโดยที่มันค้างคาใจผมครับน้องสิงเดี๋ยวมาเทนในละอายีบ่เนาะ น่เไม่ใช่มึงดูดีๆถึงบอกเราต้องตั้งสติดูมันต้องมีที่มาที่ไปของสบายสีชมพูทฤษทาร์บิชิโรชินะตุ้ยมาไปบอกเนาะไอ้อปาเงามึงเห็นคนไหนอะไหนเปรี้ยวเมีอะไรเนี่ยมึงตั้งสติดีๆนิกเมตริทาร์มิชิเด่ะทฤษฎีทาร์บอตอันนี้เด่ะเฮ้ยข้างในนี่อก็ใช่ไงแค่มาใลห้องเดีเนี่ยเอาสองไฟมา พี่เห e ็น um ข้างในมั้ยครับสีชมพูน um, ี um, ่อ um,> ํานาจหมาเลยนี um,> ่น uh, ํามาเลยเอ๊ะမျက်ຫນາนี้ပ um, ြတယ်เฮမျက်ຫນາວ່ອງໄວແນ່ນີ້อยู่ດ້ານຫຼັງນີ້ອํานาจຫມານນີ້ດາກະນີຢုပ်ជីเนาะອ້າແຈເນາະບໍ່ລະມັນຕ້ອງມີที่มาที่ไปເດີ້ກໍເພາະລາເນາະຊິມາເບ້ຍ